นะครับ วันนี้ครูจะแนะนำเรื่องศิลปศาสตร์การบินนะครับ การบินจริงๆแล้วจะมี aileron สองข้างนะครับ aileron สองข้างก็ทำหน้าที่ในการเลี้ยวนะครับ เครื่องบินของคนอื่นนะครับ aileron จะอยู่ปลายปีกนะครับ แต่ปรากฏว่าครูเองเนี่ยอยากจะทดลองทฤษฎีการบินสำหรับโรงเรียนจ่าอากาศนะครับ ก็เลยย้ายเนี่ยที่ปลายปีกมาอยู่ที่โคนปีกลองดูนะครับ ปรากฏว่าเมื่ออยู่ที่โคนปีกแล้วสมบูรณ์ดีมากครับ การเลี้ยวตอบสนองดีมาก แต่ปรากฏว่าวันนี้เป็นการทดสอบใหม่อีกอย่างหนึ่งเมื่ออยู่ที่โคนปีกแล้วใช้ครั้งเดียวนะครับ จุดประสงค์ก็คือลองทดสอบดูว่าเมื่อ aileron ข้างเดียวเนี่ยเครื่องบินตอบสนองในการเลี้ยวเป็นยังไง ปรากฏทดสอบไปสองเที่ยวแล้วก่อนที่นักเรียนจะมานะครับ ทางด้านซ้ายนะครับ ตอบสนองก็คือเลี้ยวซ้ายได้ดี แต่เลี้ยวขวาเนี่ยจะไม่ค่อยเลี้ยว ฉะนั้นวิธีแก้อาการนี้ก็คือ จุดประสงค์ของการใช้ aileron ข้างเดียว ตอนแรกก็คือต้องการให้นักเรียนเนี่ยบินนะครับ เพราะว่าการตอบสนองเนี่ยถ้าเร็วมากนักเรียนบังคับไม่ทันนะครับสำหรับคนมือใหม่พอมาตรงนี้นะครับ ครูก็เลยตัดสินใจว่าต่อไปนี้วิธีการที่จะให้นักเรียนบินก็คือ aileron ต้องมีสองข้างนะครับ เพราะถ้าถ้าถ้าข้างเดียวแล้วตอบสนองเฉพาะข้างซ้ายนะครับ ฉะนั้นเมื่อ aileron มีสองข้าง แต่ว่าเล็กไปครึ่งหนึ่งเปรียบเสมือนพื้นที่ของ aileron เนี่ย นะครับ เรา หารครึ่งและมาอยู่ทางซีกนี้ด้วยนะครับ แต่คงจะเป็นวันอื่นนะครับ แต่วันนี้ขอให้เธอมาดูการทดสอบครั้งที่สามนะครับ พร้อมยังครับ เชิญครับ เดี๋ยวนะ เปิดวิทยุยัง
เรียบร้อยครับ
ตากล้องพร้อม นักบินผู้ช่วยพร้อมนักบินพร้อม สูงหน่อย บินสูงและโชว์ทำลูป วงกลมตั้ง นะครับวงกลมตั้งนะครับทำได้สวยมากครับเครื่องนี้ ครับเป็นการลงแบบ port landing